จงทำพลังอารยธรรม108ท่วงท่า ทานอาหารพฤกษาชาติพืชผักผลไม้สมุนไพรเจมังสวิรัติกันเถิด หลุดพ้นจากบ่วงวิบากกรรม เสริมสร้างสมาธิสติปัญญา อารยธรรมสุขสว่างพร่างพราว แข็งแรงสุขสดใสร่ำรวย ข้าพเจ้าพ่อพระอารยธรรมไกรเทพ ไกรเดช บุญรอด โอมอารยธรรมสานติ